โอเคครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า Priest เนี่ยไม่ใช่ตัว damage หลักของทีม แต่ว่าเป็นตัว support ยื้อเกมช่วยเพื่อน ถ้าเกิดว่าเรามี damage ที่คอย support เพื่อนได้เนี่ย มันก็จะดีขึ้นไปอีก แล้วก็เซตนี้คือคุณไม่ต้องไปเทียบกับของทองหรือว่าอะไรพวกนั้นครับ มันคนละระดับกัน โอเคนะ แล้วผมคิดว่าไอเซตเนี้ยเนี่ยมันเป็น meta ที่เขามีกันมานานแล้ว แต่ว่าผมเองก็เพิ่งมาเอะใจแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือที่คุณต้องมีนะครับ คือเซตเลเวล25 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็เซตเลเวล50 3 ชิ้นก็คือเอาเอฟเฟกของมันเนี่ยแค่ขั้นแรกนะครับมาผสมกันเท่านั้นเอง คุณจะ mix ยังไงก็ได้นะครับ จะ mix เป็นเสื้อ muff รองเท้าคาถาเลเวล25 แล้วโล่เครื่องประดับอีก 3 ชิ้นเป็นเลเวล50 คุณก็ทำได้นะครับสำหรับ Priest นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยาก mix เองนะ Priest สายคาถาโล่คุณใส่ตามผมเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายสมุดแล้วคุณมีค่าลดไล่ที่มันมากพอ คุณจะใส่ประดับช้างแทนก็ได้ แต่ขอแค่ให้มันมี 25 3 ชิ้นกับ 50 อีก 3 ชิ้น โอเคนะ ต่อไปผมจะอธิบายถึงเซตเลเวล50 ว่ามันทำงานยังไง เซตเลเวล50 เนี่ย มันจะทำงานในระยะ 4 เมตร ศัตรูมากสุด 5 ตัวทุก 10 วิปล่อยพิษ 1 ครั้งนะครับ ต่อเป้าหมายมากสุด 5 ตัวนะ ศัตรูที่ถูกจะโดนลดเลือด 3% ของ Max HP คือยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งโดนลดมากเท่านั้นนะครับ เลือด 100,000 เนี่ยก็โดน 3,000 นาน 4 วินาทีนะ ข้อดีของเซตเนี้ยก็คือเวลาที่เรา KVM ใช่ไหมครับ เราจะมี Knight เนี่ยคอยวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากๆนะสำหรับเวลาที่คุณโดน Knight เราก็จะทำ damage ใส่ Knight โดยที่ไม่ต้องตีเลย มันจะทำ damage ไปด้วย ส่วนเซตเลเวล25 เนี่ยก็คือสะท้อน damage กายภาพและ damage เวท 5% คือยังไงคุณต้องโดนตีอยู่แล้ว แล้วทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแน่นอนเลย 100% เขาจะมาเอาคุณแน่นอนนะครับ ถ้าเขาเล่นเป็นนะ เขาจะมาเอาคุณเป็นอันดับแรก คือเขาต้องมาตีพระก่อน คุณก็จะสะท้อน damage ไป 5% 100 สะท้อน 5 1,050 นะครับ 1,000 สะท้อน 50 ก็ยังเป็น damage ที่มันกลับไปหาเขา โอเคครับ ผมจะให้คุณดูว่าข้อเสียของเซต50 เนี่ย มันคือถ้าเกิดว่าคุณยืนไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะ เดี๋ยวคุณลองดูเกมนี้นะ เกมนี้คือเกมที่ผมบอกว่าเขาเหนือกว่าผมมากนะครับ เนี่ยคุณเห็นไหม เขามาตีผมแป๊บเดียว ผมตายแล้วนะ และนี่คือ damage รวมที่ผมทำได้นะครับ ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดคุณยืนไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะ ส่วนข้อเสียของเซต25เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่โดนตีมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ เราต้องโดนตีเท่านั้น มันถึงจะมี damage ที่สะท้อนกลับไป คุณเห็นไหม ผมโดนตีไปนะ แล้วผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเขา damage ที่ผมสะท้อนกลับไปเนี่ย มันก็ 60,000 นะ มันก็ถือว่าเยอะอยู่กับเลือดที่ผมมีนะครับ ทีนี้เราก็เลยเอาทั้ง2เซตเนี่ยมารวมกัน ทีนี้ผมจะให้ดูว่าเซต50เนี่ยทำงานยังไง อันนี้ผมใส่เซต50 6 ชิ้นนะ จะทำงานขั้นที่2ละ คือ คุณต้องรู้ก่อนว่า KVM เนี่ย มันจะมีเกม 3 รูปแบบ คือ 1 เกมที่คุณแพ้ขาดกับ 2 คุณชนะขาด แล้วก็ 3 เกมที่มันสูสี แล้วเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่มันสูสี มันยื้อกันมา 2 เกมละ แล้วก็ยังไม่มีใครเอาใครลงนะครับ มาถึงเกมสุดท้าย ทีเนี้ยพระผมเขาก็ชุบขึ้นมา เมื่อกี้ผมล้มไปแล้วนะ พระผมเขาก็ชุบขึ้นมา แล้วก็ยื้อกันมา เนี่ย ไล่ตีกันมาเรื่อยๆ ไล่ตีกันมาเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ย จำได้ไหมครับว่าเซตเลเวล50เนี่ย มันจะ ทำงานก็ต่อเมื่อ คุณอยู่ในระยะ 4 เมตร นะครับ แล้วมีศัตรูรอบตัวคุณเนี่ย 4 เมตร มันจะลดเลือดไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือ damage ที่ผมทำได้ทั้งเกมนะครับ เห็นไหม 400,000 นะครับ damage ที่ยื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ย แล้วผมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย 400,000 นะ นี่คือ ความแรงของเซต50นะ ถ้าเกิดว่าคุณยื้อเกมได้ นาน มันก็ยิ่งแรง ถูกไหม damage มันสะสมมาเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วผมจะให้ดูเกมนะครับ คุณสังเกตที่มุมขวานะ คือพระผมเนี่ย พระอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาโดนไล่ตีอยู่ คือเขาโดนไล่ตีมาตั้งแต่เกมแรกแล้ว นะครับ แล้วเขาก็วิ่งวิ่งหนี วิ่งไล่อย่างเงี้ย คือเขาอึดมากนะ ผมบอกไว้ก่อน วิ่งไล่ตี ไนท์ก็มาตีเนี่ย นี่เห็นไหมครับ คือเขาโดนไล่อยู่ตลอด คือคุณจะโดนไล่อยู่แบบเนี้ยในเกม KVM นะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นพระเนี่ย เห็นไหม เขาก็ไล่ตีคุณไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยเซต25 มันก็เริ่มทำงานแล้วใช่ไหม มันจะผนวกกับ เซตเลเวล50 คืออันนี้เขาก็ใส่เหมือนกัน ใส่ 25บวก50 นะครับ เขาก็วิ่งไล่ทำ damage ไปเรื่อยๆ damage ที่โดนตีมาเนี่ยก็สะท้อน พิษมันก็ทำงานไปเรื่อยๆ ไล่วนกันไป สรุปเลยคือเกมเนี้ยผมแพ้ แต่ว่าผมจะให้ดู damage ที่พระทำได้นะ พระในตี้ผมเนี่ยทำ damage ได้ 780,000 นะ คือไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมบอกเลย แล้วการที่คุณไม่ได้ตีด้วยนะ วิ่งหนีอย่างเดียวนะ วิ่งหนีทำ damage ไปเรื่อยๆ สะท้อน ปล่อยพิษ สะท้อน ปล่อยพิษอยู่อย่างเงี้ย จนเกมที่มันแบบ มันยื้อมานานมากๆเนี่ย มันจะเห็นผลนะครับ เป็น damage ที่คุณช่วยทีมของคุณนะ ผมถึงบอกว่าไม่ใช่ damage หลัก เราไม่ใช่ damage หลัก แต่เราเป็น damage support แต่ว่า damage support ที่ทำ damage ได้ถึง 700,000 เนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับ หวังว่าคุณจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ กับการรวมเซตทั้ง 2 เซตนี้ ที่ผมแยก damage ของ 50 มาให้ดู pure ๆ กับ damage ที่รวมเซต 25 เข้าไปด้วย คือการสะท้อนนะครับ ส่วน skill ในการลง KVM เนี่ย ผมอัพตามนี้เลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยมีคลิปในการทำแนะนำในการลง KVM ไปแล้วนะครับ คุณสามารถไปดูได้ ส่วนอันนี้ก็เป็น status นะ เผื่อมีคนถามนะครับผม ก็เปิดมาให้ดูไว้ก่อนให้ครบไปเลย ว่าอัพอะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเซตที่ผมได้มาจากการทดลองลง KVM แล้วก็ส่องพระคนอื่นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่เล่น Priest ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ